โรคเบาหวานบานปลายทำร้ายไตจริงหรือ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ว่าโรคเบาหวานมันคืออะไร โรคเบาหวานก็คือโรคที่ใช้น้ำตาลไม่เป็นค่ะ เวลาใช้น้ำตาลไม่เป็นก็คือเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าถ้าคนเป็นโรคเบาหวาน น้ำตาลกินไปมันจะไปกองอยู่ตรงไหนรู้ไหมมันไปกองอยู่ในกระแสเลือดค่ะ แต่ถ้าคนปกติที่ไม่เป็นโรคเบาหวาน พอกินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลที่เรากินอยู่ มันก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานออกกำลังกายได้เต้นแอโรบิกได้ไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่เพลีย แต่คนเป็นโรคเบาหวานกินเท่ากัน ใช้น้ำตาลไม่เป็น ก็ส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยอ่อนแอลง และที่สำคัญที่สุด เมื่อเป็นโรคเบาหวาน ใช้น้ำตาลไม่เป็น ระดับน้ำตาลในเลือดก็สูงปี๊ดเลยพอสูงปุ๊บท่านผู้ชมจุดแรกคืออะไรรู้ป่ะ พอน้ำตาลสูง เลือดข้นเลือดหนืด ก็ส่งผลต่อระดับเซลล์เล็กๆ ภายในร่างกาย โดยเฉพาะปลายมือปลายเท้า ซึ่งมันเป็น capillary หรือหลอดเลือดเล็ก ๆ บริเวณปลายมือปลายเท้า บริเวณดวงตา บริเวณเนื้อไต ซึ่งมันเป็นเลือด มันเป็นหลอดเลือดที่เล็กๆ ละเอียดอ่อนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ แค่เป็นโรคเบาหวาน บานปลายทำร้ายไตจริง และที่สำคัญที่สุดน้ำตาลที่มันคั่งอยู่ในกระแสเลือดเราเยอะๆเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงเหมือนกับเป็ด อบน้ำผึ้งเนื้อต่างๆ ก็จะแฟบแล้วก็กรอบเหี่ยว ก็ส่งผลโดยตรงทำให้เนื้อไตเราแย่ เพราะฉะนั้นวันนี้คุมเบาหวานให้ดี ก็จะไม่ทำร้ายไต และไม่ทำร้ายอวัยวะเล็กๆ โดยเฉพาะตาปลายมือปลายเท้า เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องเบาหวานหวานเลยค่ะ ไม่ได้ยากเลย ชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ และอยู่กับเบาหวานแบบเป็นสุข และสนุกกับการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นะคะ ให้กำลังใจกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ